ละครชีวิตรักแม่บ้านโทรมๆตอนที่สาม หลังจากปล่อยให้สาวๆตบตีกันแล้ว คงเดชก็รีบกลับมาที่บ้าน ทำให้ใบเตยรู้สึกแปลกใจ ทำไมกลับมาเร็วล่ะคะ เพื่อนหายป่วยแล้วเหรอ หรือว่าพาเขาไปโรงพยาบาลแล้ว เพื่อนหายแล้วจ้ะ พี่ซื้อยาไปให้แล้ว กินยาแล้วก็คงดีขึ้น ไม่มีอะไรหรอก ถ้างั้นพี่ก็ไปอาบน้ำนะคะ จะได้หลับสบาย ได้จ้ะ พี่ไปแล้วนะ อยากอาบน้ำเหมือนกันแหละ เหนียวตัวมาก วันนี้อากาศร้อนอบอ้าวชอบกล หลังจากที่สามีขอตัวไปอาบน้ำแล้ว ใบเตยก็รีบเอาโทรศัพท์ของสามีมาเช็ค แต่ก็ไม่เจอข้อความอะไรผิดปกติเลยสักอย่าง ก็ไม่มีอะไรนะ หรือว่าเราจะคิดมากไปเอง ยายสศรีนะยายสศรี ชอบทำให้เราไขว้เขวอยู่เรื่อยเลย ใบเตย เห็นโทรศัพท์พี่หรือเปล่าจ๊ะ อ๋อ อยู่นี่ค่ะ พี่ลืมไว้ ขอบคุณมาก คงเดชรับโทรศัพท์มา ไม่นานเสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้น เป็นสายจากศศินั่นเอง พี่เดช พี่มาหาศศิเดี๋ยวนี้นะ ถ้าพี่ไม่มาแล้วก็ศศิจะเอาเรื่องนี้ไปฟ้องใบเตย อย่านะศศิ อย่าทำแบบนี้ ถ้าขืนบอกใบเตย ใบเตยก็ต้องโกรธพี่ วันเนี้ยพี่จูบกับนางเชอรี่ ศศิจะฟ้องแน่นอน ไม่มีผู้หญิงที่ไหนทนได้หรอก ที่เห็นสามีตัวเองไปจูบกับคนอื่น แต่ถ้าพี่รีบมาหาศศิภายในคืนนี้ศศิจะไม่บอก ตกลงไหมคะ ได้ พี่จะรีบไปเดี๋ยวนี้ แต่ศศิต้องสัญญาว่าจะไม่บอกเตย ได้ค่ะ ยังไงใบเตยก็เป็นเพื่อนรักของศศิ ศศิไม่บอกหรอก คงเดชรีบมาพบศศิเพราะไม่อยากให้หญิงสาวไปยุ่งกับใบเตย ไปถึงห้องก็เห็นศศิสวมชุดนอนวาบหวิวแสนเซ็กซี่ มาสิคะ ยืนรออยู่ทำไม มาสิ ศศิต้องการอะไรกันแน่ ให้พี่มาทำไม นี่มันสี่ทุ่มแล้วนะ เป็นเวลานอนของพี่กับครอบครัว ศศิรักพี่ ศศิไม่เชื่อหรอก ว่าพี่จะเลิกเจ้าชู้ได้ พี่เป็นคาสโนวา เป็นเพลย์บอย ที่เปลี่ยนผู้หญิงเป็นว่าเล่น เพราะฉะนั้นศศิไม่เชื่อว่าพี่ไม่สนใจศศิเลย พี่รักเตย เพราะพี่รักเตย พี่ถึงยอมถอดเขี้ยวเล็บเลิกเจ้าชู้ แล้วก็แต่งงานกับเตย สศรีก็รักใบเตย สศรีไม่ได้ต้องการจะแย่งพี่มาจากใบเตยนะ สศรีแค่ต้องการพี่เป็นบางเวลาเท่านั้นน่ะ สศรีแน่ใจเหรอ ว่าถ้าพี่ยอม สศรีจะไม่บอกใบเตย แน่สิคะ เราจะอยู่ด้วยกันแบบนี้ เงียบๆ ไม่ให้ใครรู้เลย ชายหนุ่มมองเธออย่างลังเล แต่ในที่สุดแล้วก็ตอบตกลง ได้ เมื่อมีหญิงสาวมาให้ท่าขนาดนี้ มีหรือที่คนเคยเจ้าชู้จะไม่ตอบสนอง ในที่สุดคงเดชก็มีอะไรกับศศิ เพราะกลัวว่าจะเสียเชิงชายและอยากรักษาความลับเรื่องเขากับเชอรี่เอาไว้ ศศิมีความสุขที่สุดเลยค่ะ พี่เดช ศศิสัญญาแล้วนะ ว่าศศิจะไม่พูดเรื่องนี้กับใบเตย ศศิสัญญาค่ะ แต่มีข้อแม้ว่าพี่จะต้องไม่ยุ่งกับนางเชอรี่ เมื่อไหร่ก็ตามที่พี่นอกใจศศิไปยุ่งกับนางเชอรี่ เรื่องนี้จะต้องรู้ถึงใบเตย พี่ไม่เคยไปยุ่งกับเชอรี่ก่อน มีแต่เขาที่มายุ่งกับพี่เอง ถ้างั้นศศิจะจัดการกับนางเชอรี่เอง อย่าเลยนะ อย่าไปยุ่งกับเขาเลย ทำไมคะ พี่เดชเป็นห่วงนางเชอรี่เหรอ แบบเนี้ยศศิไม่ยอมนะคะ พี่ไม่อยากมีปัญหา ถ้าเกิดเป็นข่าวขึ้นมา เรื่องก็เข้าหูใบเตย และกระทบกับเรื่องงานของเราด้วย อย่าลืมสิ ว่างานของเราเสียชื่อไม่ได้ ก็ได้ค่ะ ถ้างั้นเย็นพรุ่งนี้ศศิไปกินข้าวที่บ้านของพี่นะ เมื่อถึงเวลามื้ออาหารของวันต่อมา ศศิก็มาขอกินข้าวที่บ้านของใบเตยเพื่อนรัก ใบเตยดีใจมากที่เพื่อนมา ทำอาหารหลายอย่าง ปล่อยให้สามีคุยกับเพื่อนไป คุณพ่อคะ คุณพ่อไม่ไปช่วยคุณแม่ทำกับข้าวหรอคะ แหม น้องไข่ตุ๋นจ๊ะ ก็คุณพ่อมีแขก มีน้านั่งอยู่ทั้งคน จะให้คุณพ่อเสียมารยาท ไปช่วยคุณแม่ทำกับข้าวได้ยังไงล่ะจ๊ะ ก็ไข่ตุ๋นสงสารคุณแม่นี่คะ แล้วน้าศศิอ่ะ ไม่ไปช่วยคุณแม่ทำกับข้าวหรอคะ โถเอ้ย ดูเล็บน้าสิจ๊ะ สวยออกขนาดนี้ ถ้าให้น้าไปทำกับข้าว เล็บก็เสียแย่สิ เดี๋ยวพ่อไปเองจ้ะ ไข่ตุ๋นอยู่ที่นี่แหละ อยู่คุยกับน้าศศิไปนะ ค่ะ คุณพ่อ มีอะไรให้ช่วยไหมจ๊ะ ที่รัก ไม่ต้องหรอกค่ะ คุณไปคุยกับศศิเถอะ เรื่องทำอาหารน่ะ เป็นเรื่องของผู้หญิงอยู่แล้วค่ะ ไปเถอะ ไม่เป็นไรหรอกศศิอ่ะคนกันเองเขาคุยกับน้องไข่ตุ๋นได้ ก็ได้ค่ะ ถ้างั้นพี่เดชก็ช่วยเตยล้างจานไปนะคะ มีจานที่ยังไม่ได้ล้างตั้งแต่ตอนบ่าย จ้ะ น้องไข่ตุ๋นจ๊ะ น้องไข่ตุ๋นอยากมีน้องหรือเปล่า อยากมีค่ะ แต่คุณแม่บอกว่าคุณแม่ยังไม่พร้อม น้องของน้าไงจ๊ะ น้องที่มาจากท้องของน้าน่ะ ลูกของน้าศศิจะเป็นน้องของไข่ตุ๋นได้ยังไงล่ะคะ เป็นได้สิจ๊ะ แต่คุณน้ายังไม่แต่งงานนะคะ คุณน้าจะมีลูกได้ยังไง มีก่อนค่อยแต่งก็ได้จ้ะ สมัยนี้ละ ไม่มีใครเขาถือกันหรอก แล้วคุณน้ามีแฟนแล้วล่ะคะ ไม่เห็นพามาที่บ้านของไข่ตุ๋นเลย มีแล้วจ้ะ มีแล้ว หน้าตาเป็นยังไงเหรอคะ คล้ายกับคุณพ่อของไข่ตุ๋นเลยล่ะ ถ้างั้นก็หล่อสิคะ เพราะว่าคุณพ่อของไข่ตุ๋นหล่อมากเลย จ้ะ หล่อมาก หน้าตาเหมือนคุณพ่อของไข่ตุ๋นเปียบเลย คุยอะไรกันอยู่จ้าน้าหลาน คุยเรื่องแฟนของน้าศศิค่ะคุณแม่ ฮะ เธอมีแฟนแล้วเหรอศศิ ไม่เห็นเล่าให้ฉันฟังบ้างเลย มีแล้วจ้ะ น้าศศิบอกว่าแฟนของคุณน้าศศิหน้าเหมือนคุณพ่อเลยค่ะคุณแม่ อยากเห็นจัง หน้าเหมือนพี่เดชด้วยเหรอ พามากินข้าวที่บ้านฉันสิ รับรองเลยว่าฉันจะเลี้ยงดูอย่างดีเลยละจ้ะ แหม เธอรู้จักดี แฟนฉันน่ะ ใครอ่ะ พี่ที่ทำงานเหรอ หรือว่าเพื่อนที่มาร่วมงาน ใครอ่ะ หรือว่าเป็นพี่เหมา เพราะพี่เหมาเขาจีบแกมาตั้งนานละ ไม่ใช่หรอก อีพี่เหมาอ่ะฉันไม่สนใจหรอกจ้ะ ฉันบอกชื่อย่อให้ก็ได้ อักษร ดอเด็ก ใครอ่ะ ก็เห็นมีแต่พี่เดช อย่าบอกนะ ว่าแฟนแกคือพี่เดชแฟนฉันน่ะ <laughs> แกแล้วก็ <coughs> คุยอะไรกันอยู่จ๊ะ ก็คุยเรื่องแฟนของศศินะสิคะพี่เดช ศศิเขาบอกว่าเขามีแฟนแล้ว แถมแฟนเขาก็ยังหน้าเหมือนพี่ด้วยนะคะ ศศิพูดอะไรแบบนั้น ศศิแค่ล้อเล่นนะคะพี่เดช แหม หน้าตาซีเรียสกันไปได้ เดี๋ยวศศิไปช่วยจัดโต๊ะดีกว่า ศศิ ทำไมถึงพูดแบบนั้น แหมพี่เดชซีเรียสไปได้ ศศิก็แค่ล้อเล่นนะคะ พี่ไม่ตลก พี่ไม่ตลกเลยจริงๆ ใจเย็นๆสิคะ ถ้าพี่ไม่ชอบศศิไม่พูดอีกก็ได้ จำไว้นะ ว่าพี่รักใบเตย ถึงพี่จะยุ่งกับศศิแต่พี่ก็รักเตยกับไข่ตุ๋น ทั้งคู่คุยกันด้วยสีหน้าเคร่งเครียด โดยไม่เห็นว่ามีเด็กหญิงไข่ตุ๋นยืนฟังอยู่ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับแม่บ้านโทรมๆหวังว่าทุกคนคงจะชอบกันนะคะ มาดูกันว่าศศิไม่คิดจะแย่งสามีของเพื่อนจริงหรือเปล่าค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ